สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณน้ำค่ะในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ในวันนี้นะคะคุณน้ำนะจะมาด้วยเรื่องราวของคำราชาศัพท์นั่นเองนะคะ แต่ถ้าว่าในคลิปวิดีโอนี้เนาะเราจะยังเพียงแค่เป็นการพูดถึงเนาะ พื้นฐานก่อนนะคะ จะยังไม่เจาะลึกรายละเอียดเนาะเพราะว่าราชาศัพท์เนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีหมวดของการใช้งานเนี่ยที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันทีหลังเนาะในคลิปวิดีโอต่อๆไปเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะยังพูดถึงในเรื่องราวของนะคะประเภทของคำราชาศัพท์เนาะแล้วก็มาดูซิว่าคำราชาศัพท์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้กับใครได้บ้าง และใช้ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงกันก่อนเป็นพื้นฐานก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คำราชาศัพท์คืออะไรนะคะคำราชาศัพท์แน่นอนเลยค่ะ คำว่าราชาก็หมายถึงพระมหากษัตริย์ถูกไหมคะหรือผู้ที่เป็นการปกครองแผ่นดินหรือเป็น เขาเรียกว่าอะไรคะเจ้าเหนือหัวใช่ไหมคะคำว่าราชาศัพท์เนี่ยจึงหมายถึงเนาะศัพท์หลวงหรือศัพท์ทางราชการนั่นเองเนาะตรงตามชื่อของเขาเลยนะคะ และยังหมายรวมไปถึงคำสุภาพเนาะที่นำมาใช้ให้ถูกต้องตามชั้นหรือฐานะของบุคคลนะคะ บุคคลนะที่จะ พูดคำราชาศัพท์ด้วยได้เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่หลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ได้มีแค่พระราชาอย่างเดียวนะคะ บุคคล เขาเรียกว่าบุคคลที่อยู่ในระดับชั้นสูงขึ้นไป ก็จะมีคำราชาศัพท์ในอีกหมวดหมู่หนึ่งเนาะที่เราจะเรียกว่าคำสุภาพนั่นเองนะคะ เพราะว่าคำสุภาพเนี่ยจริงๆแล้วนะเป็นเสมือนลูกของคำราชาศัพท์ก็คือแปลงลงมาอีกทีนึงนะคะ จากราชาศัพท์ที่ใช้กับพระราชากับพระบรมสารีวงศ์นะคะ ก็ แปลงลงมาใช้กับบุคคลที่อยู่ในระดับที่ต่ำลงมาอีกทีนึงนะคะ ก็คือใกล้เคียงกับสามัญชนทั่วไปแล้วแหละนะก็คือเป็นสามัญชนทั่วไปนี่แหละเพียงแค่มียศมีศักดิ์ประมาณนั้นแล้วกันเนาะ คราวนี้นะ คำราชาศัพท์เนี่ยใช้กับใครได้บ้างนะคะนอกจากพระราชาแล้วอย่างที่บอกไปนะคะมี กลุ่มของบุคคลที่เราจะสามารถใช้คำราชาศัพท์ด้วยได้เนี่ย อีกหลากหลายเลยนะคะแต่ว่ามาดูที่กลุ่มแรกกันก่อนเนาะกลุ่มแรกเนาะแน่นอนเลยว่าคำราชาศัพท์นะคะก็ต้องใช้กับพระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์นะคะซึ่งระดับการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปอีกเนาะต่อให้เป็นในเชื้อพระวงศ์ แต่ทว่าก็จะมีคำราชาศัพท์ที่แตกหมวดหมู่ออกไปอีกที่ไม่เหมือนกันอีกนะคะก็คือ เราต้องดูยศถาบรรดาศักดิ์ของเชื้อพระวงศ์พระองค์นั้นด้วยนะว่าอยู่ในระดับไหนจะใช้คำราชาศัพท์ประเภทใดประมาณไหนนะคะกับพระองค์ได้นะคะ ต่อมาค่ะ พระสงฆ์นะคะพระสงฆ์ก็ถือเป็นหนึ่งในกลุ่มบุคคลที่เราสามารถใช้คำราชาศัพท์ด้วยได้นะคะโดยจะมีคำราชาศัพท์ที่เป็นศัพท์เฉพาะนะคะที่ ใช้สำหรับพระสงฆ์เท่านั้นนะคะก็คือของมหากษัตริย์ก็จะใช้อีกแบบหนึ่งนะคะของพระสงฆ์ก็จะใช้อีกแบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกอีกทีหนึ่งเนาะในศัพท์ของพระสงฆ์นะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ค่ะคำว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยก็มีใครบ้างก็ตั้งแต่ข้าราชการระดับข้าราชการการเมือง ข้าราชการ ในระดับสูงก็เรียกว่าที่มียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงๆแล้วมีการประดับยศแล้วอย่างนี้เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะจะเรียกว่าเป็นราชาศัพท์เลยทีเดียว ก็ไม่ได้ซะเต็มทีเนาะเพราะว่า มันก็มีทั้งราชาศัพท์ที่ใช้กับคำสามัญที่ใช้นะคะในการผสมผสานในการสื่อสารนะกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะคะก็จะมีคำบางคำเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะแต่ทว่านะคะก็มีคำสามัญทั่วไปที่ยังใช้ได้ กับกลุ่มคนเนาะที่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ด้วยเนาะเดี๋ยวเราไป อันนี้เรามาพูดถึงพื้นฐานกันก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปแตกอีกทีนึงว่าเอ๊ะ จะเหมือนจะแตกต่างอะไรยังไงอะไรที่เราใช้อะไรที่เขาใช้ ดูซิว่ามันมีข้อแตกต่างอะไรข้อเหมือนกันยังไงเดี๋ยวเราไปพูดถึงอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ และกลุ่มบุคคลสุดท้ายนะคะที่เราจะสามารถพูดด้วยได้ก็คือสุภาพชนนะสุภาพชนคือใครนะคะสุภาพชนก็คือบุคคลทั่วไปของเรานี่แหละจ้านะคะ ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรมากมายก็ได้นะคะก็คือเป็นแค่บุคคลธรรมดาทั่วไปนะคะสามัญชั้นเดินดินนี่แหละนะคะด้วยคำที่เราใช้กันนะคะก็คือคำสุภาพนะคะก็เหมือนครูกับนักเรียนอย่างเงี้ยก็ถือเป็นสุภาพชนได้เพราะว่าอะไรเราเนี่ยค่ะเวลาสื่อสารกันเนี่ยนะคะหากเรานะคะสื่อสารมาด้วยคำที่ไพเราะนะคะก็เหมือนเป็นการใช้คำที่ สุภาพชนเขาใช้กันก็คือคำสามัญทั่วไป ที่เป็นภาษาปากอย่างเงี้ยนะคะก็จะอยู่ในอีกระดับภาษาหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรา up level ทางภาษา up skill ทางภาษาขึ้นมาเป็นภาษาสุภาพเป็นภาษาราชการนะคะในการใช้สื่อสารกันทั่วไปอันนั้นก็จะถือเป็นการสื่อสารแบบสุภาพชนแล้วนะคะก็อย่าคิดอะไรมากมายค่ะสุภาพชนก็เป็นคนทั่วไปนี่แหละเพียงแค่ใช้คำสุภาพ ใช้คำสุภาพในการคุยกันในการเจรจากันในการสื่อสารกันอาจมีเป็นภาษาราชการบ้างเนาะในการเขียนนะคะ อันนี้เนาะก็คือตัวอย่างนะคะ ของบุคคลที่เราจะสามารถใช้คำราชศัพท์ด้วยได้นะคะแบ่งออกเป็น4ประเภทนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงอีกทีนึงเนาะในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะคะ คราวนี้เนาะเมื่อสักครู่เราดูถึงกลุ่มบุคคลไปแล้วใช่ไหมคะคราวนี้นะคำราชาศัพท์เนี่ยเขาก็จะมีหมวดหมู่เหมือนกันนะคะก็คือเราใช้การแบ่งแยกตามชนิดของคำเลยนะคะโดยจะแบ่งออกได้เป็น3ประเภทก็คือ1ค่ะนามราชาศัพท์นะคะเมื่อพูดถึงคำนามนักเรียนก็น่าจะพอนึกออกใช่ไหมคะกับการที่เราเคยเรียนเรื่องราวของนะคะ ชนิดของคำมาแล้วเนาะคำนามก็คือคำที่เราใช้เรียกขานทั่วไปก็คือคนสัตว์สิ่งของสถานที่เหตุการณ์ทางธรรมชาติอาการต่างๆนานาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะถือเป็นคำ นามนะคะซึ่งในราชาศัพท์เนี่ยเขาก็จะมีนามเฉพาะของเขานะคะที่จะใช้เนาะก็จะมีคำเรียกขานที่แตกต่างไปจากสามัญชนทั่วไปพูดกันนะคะความหมายเหมือนกันความหมายเดียวกันแต่พูดแล้วใช้งานไม่เหมือนกันนี่เป็นต้นเนาะก็ถือเป็นคำนามที่ใช้เฉพาะในคำราชาศัพท์นั่นเองนะคะ2ค่ะคำสรรพนามราชาศัพท์นะคะแน่นอนเลยค่ะเมื่อพูดถึงคำสรรพนามก็หมายถึงการที่นะคะจะกล่าวถึงการแทนบุคคลนะคะอาจอย่างเราคุ้นเคยกันดีก็เช่นนะคะเธอฉันเขาเรามันแก ก็คือเป็นสรรพนามบุรุษใช่ไหมคะที่เราจะใช้กันบ่อยๆทั่วไปเช่นเวลาเรียกคนอื่นก็เรียกเธอเรียกคุณเรียกท่าน เรียกถึงบุคคลที่3ก็จะเป็นเขาเป็นหล่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแทนตัวเองก็เป็นฉันเป็น ดิฉันเป็นกระผมอันนี้ก็คือคำสรรพนามที่เราใช้โดยทั่วไปใช่ไหมคะแต่คราวนี้เนี่ยนะคะเมื่อเรา up skill ทางภาษาขึ้นไปเป็นราชาศัพท์นะคะคำสรรพนามนะคะก็จะ เปลี่ยนรูปคำนิดๆหน่อยๆเนาะแต่ก็ยังใช้ในลักษณะเดิมนะคะแค่เปลี่ยนรูปคำไปนะคะแต่ความหมายเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมเนาะก็ยังแทนผู้พูดผู้ฟังผู้ถูกกล่าวถึงได้เหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็คือคำสรรพนามนะคะราชาศัพท์เนาะก็คือคิดซะว่าเป็นเหมือนการใช้ตัวแทนทั่วไปเพียงแค่ up level ทางภาษาให้เป็น คำราชาศัพท์เท่านั้นเองนะคะต่อมาประเภทสุดท้ายนะคะก็คือคำกริยาราชาศัพท์นะคะแน่นอนเลยว่าเมื่อถึงกริยาก็ต้องมาถึง การกระทำนะคะก็คือเป็นสิ่งต่างๆนานาที่เกิด การกระทำขึ้นนะคะเช่นเดินนั่งนอนวิ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะก็คือเป็นการเคลื่อนไหวทางร่างกายของคนเราของสิ่งมีชีวิตก็ว่าได้ ของสิ่งมีชีวิตก็แล้วกันนะคะเพราะว่าสัตว์ก็มีการเคลื่อนไหวใช่ไหมลูก หรือแม้แต่สิ่งไม่มีชีวิตอย่างเช่นรถนะก็มีการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะก็เป็นการวิ่งการแล่นเครื่องบินก็มีการบินเรือก็มีการแล่นการลอยอะไรก็ว่ากันไปเนาะก็คือเป็นทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวแล้วกันนะคะก็คืออิริยาบถต่างๆนะทั้งสิ่งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยนะคะในราชาศัพท์เขาก็มีการใช้คำสรรพนามในรูปแบบของเขาเช่นเดียวกันนะคะก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงคำนิดหน่อยก็คืออาจเป็นคำยืมเอาบอกก่อนเลยว่าคำราชาศัพท์นะคะเป็นคำยืมนะคะทั้งหมดเลยนะคะว่าเป็นคำยืมเสียทั้งหมดแล้วกันนะคะแต่ว่าทั้งหมดเลย ก็ไม่ 100% ทีเดียวนะคะเอาเป็นว่าโดยส่วนมากนะคะจะเป็นคำยืมนะคะก็คือเอาคำในภาษาอื่นมาใช้นะคะ ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะทั้ง3รูปแบบเลยนะทั้งนามสรรพนามแล้วก็กริยาเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบคำนิดหน่อยเนาะแต่จะใช้ความหมายคงเดิม ก็ยังเหมือนกับว่า เราพูดถึงสิ่งเนี้ย แต่ว่าเราไม่ได้ใช้คำพูดว่าเป็นสิ่งนี้อ่ะนึกออกไหมอย่างเช่นคำนาม เอาเป็นว่าคุณยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันนะคำนามเช่น กระจกอย่างเงี้ยค่ะเราเรียกสามัญทั่วไปว่าเป็นกระจกใช่ไหมแต่พอเป็นคำราชาศัพท์ก็เป็นพระฉาย ก็คือพระฉายเนี่ยเนาะ แปลเป็นสามัญก็แปลว่ากระจกนั่นแหละก็คือเปลี่ยนแค่คำนิดๆหน่อยๆนะคะเปลี่ยน อริยบทของคำเปลี่ยนรูปของคำไปให้มันมีความสละสลวยสวยงามเหมาะกับการใช้กับ ข้าราชการหรือข้าราชวงศ์ชั้นสูงอีกที ขึ้นไปนะคะก็คือปรับให้เหมาะสมกับฐานะยศถาบรรดาศักดิ์ประมาณนั้นเนาะอย่างคำสรรพนามก็อย่างเช่นเราแทนฉันก็จะเป็นข้าพเจ้าอะไรเงี้ยนะคะ แทนบุคคลที่สองจากคุณก็เป็นท่านพระองค์อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะกริยาจากนอนก็จะเป็นบรรทมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือตัวอย่าง นะคะเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันอีกทีนึงเนาะตอนที่เราไปแยกหมวดหมู่ของคำราชาศัพท์แล้วนะคะ ในวันนี้นะคะก็เป็นเสมือนการพูดถึงพื้นฐานก่อนกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไป วิเคราะห์รายละเอียดต่างๆนะคะในคลิปวิดีโอหน้านะคะจะเป็นหมวดหมู่ไหนก่อนจะเป็นเรื่องราวไหนก่อนเนาะที่เกี่ยวกับราชาศัพท์นะคะยังไงก็ฝากนักเรียนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ